สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องของเล่นใหม่กัน ให้เดาสิว่ามันคืออะไร ก็ตามภาพที่เห็นนะคะ นี่คือที่ตวงน้ำหนักจำลองสำหรับเด็กๆนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆได้ฝึกทักษะการคำนวณน้ำหนักต่างๆเอาละแกะกล่องออกมา ก็มาวางไว้ตรงนี้ดูดีเวอร์ เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวอะค่ะ ก็ขอเล่นนิดนึงนะ ถึงเวลาแห่งความเป็นจริงเราจะแกะฝาออกแล้วนะคะ แล้วก็จะทดลองเล่น นี่คือหน่วยน้ำหนักนะคะ สีเหลืองก็ 20 สีฟ้าก็ 10 และก็สีแดงมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ ให้เราสังเกตที่ลูกศรนะคะ มันยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตรงนี้ค่ะ ถูกต้องตรงจุดสีเหลืองนี้ เราจะต้องค่อยๆ ปรับจนกว่ามันจะเท่ากันนะคะ ทีนี้ก็เท่ากันแล้ว ต่อไปเราจะใส่หน่วยน้ำหนักกันนะคะ เริ่มจากสีแดงเลย 5 กรัม พอใส่น้ำหนักลงไปแล้วสังเกตนะคะว่ามันจะยังเคลื่อนที่อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรทำคือไม่ควรไปแตะให้มันหยุดนะคะ ต่อไปเราจะทำการใส่เพิ่มเป็นสีฟ้านะคะ 10 กรัม ก็จะเป็น 15 15 2 ด้าน ตามที่บอกไว้เลยค่ะ อย่าไปจับให้มันหยุดนะคะ ก็ปล่อยให้มันหยุดตามธรรมชาติของมันเอง ต่อไปเราจะมาใส่สีฟ้า 2 ก้อนนะคะ เท่ากับ 20 กรัม แล้วเราก็จะมาดูว่าถ้า 20 กรัมเนี่ยสีชมพูจะต้องเป็นกี่ชิ้น 1 2เราใส่สีเหลืองเข้าไปก็ไม่ได้หนักเกินไป เราก็ลองใส่สีฟ้าอีกก้อนนึงทีนี้เรามาดูความสมดุลนะคะว่าจะสมดุลหรือเปล่า ตามผลที่เห็นเลยค่ะ มันสมดุลแสดงว่าเท่ากันเราจะเอาออกมานับกันนะคะ พอเรามาจัดวางได้แล้วเราก็จะเห็นว่าแต่ละข้างเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ คือ 55 เท่ากันค่ะ